ครับตอนนี้ก็ถึง วันที่รอคอยกันมานะนัดกันเข้าอยู่ในกลุ่มไลน์ทั้งหมด ยี่สิบ ท่าน วันนี้ก็เป็นวันแรกวันดีนะครับ ดูฤกษ์ดูยามดีแล้วก็ ดีทุกอย่าง ก็เลยเริ่มต้นวันนี้ จริงๆผมก็ไม่ใช่คนถือฤกษ์หรอกบังเอิญว่ามันพอเหมาะพอดีกัน ก็บอกวันนี้เป็นวันดีเหมือนกัน ก็ ก็มาพบกันครบองค์ ทีนี้ ในครั้งแรกเนี่ย ที่เป็นรุ่นแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นรุ่นที่ห้านะ ปีหนึ่งครับก็จะมีแค่สองรุ่น ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยรุ่นที่ห้าเนี่ยเพิ่งมีพระมาเรียนด้วยหนึ่งท่าน ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ท่านพระมหารุ่งโรจน์นะครับ ก็เห็นกันในไลน์แล้ว ทีนี้ก็เลยจะหารือในทีมในกลุ่มนิดนึงว่าปกติเวลาผมเรียนเนี่ยเช้ามาเที่ยงเนี่ยเก้าโมงมาถึงเที่ยงเนี่ยผมก็จะเบรกประมาณสักช่วงละสิบนาที พอเรียนครบชั่วโมงก็เบรกสิบนาที เรียนครบชั่วโมงก็เบรกสิบนาทีอย่างเงี้ย ทีนี้ผมก็กล่าวว่าตอนเนี้ย เราจะ เรียนแบบ ก็ไม่ได้เครียดนะ เรียนสบายๆไปประมาณสักสิบ สิบเอ็ดโมง พอสิบเอ็ดโมงปุ๊บก็เบรก เบรกครึ่งชั่วโมงเลย เบรกครึ่งชั่วโมงเลย เดี๋ยว ท่านพระอาจารย์ก็จะได้ฉันเพล เราเองก็จะได้รับประทานอาหารแบบว่างๆด้วย จะได้ไม่เครียดเกินไป นี้ผมจะ พอครบประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ย เราก็มาเรียนต่อ เรียนต่อผมก็จะ ขยายเวลาให้อีกสักครึ่งชั่วโมงไปถึงเที่ยงครึ่ง ปกติผมจะหยุดตอนเที่ยงพอดี ก็ขยายเวลาให้ โดยประมาณนะ โดยประมาณนั้น ก็คง อันนี้คงไม่ได้ขออนุมัตินะ ก็คือคุยให้ทราบไปเลยว่าเป็นอย่างนี้ นะครับ เพื่อที่จะเราจะได้ทำบุญ ด้วยกัน ทีนี้มีมีท่านใดเป็นศาสนาอื่นไหม ที่ที่มาด้วยกันนี้ มีเป็นคริสต์เป็นอิสลามมีไหม ไม่มีเนาะ ถ้าไม่มีก็คงไม่ไม่เป็นไร ถ้ามีก็คงไม่เป็นไรเหมือนกันนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้ ผมจะขอทำความรู้จักนิดนึงในในเบื้องต้นนี้นะครับ ในเบื้องต้นนี้ อ่าท่านพระมหารุ่งโรจน์ท่านที่สองอ่าชื่ออะไรครับ ทัชกรนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอนิดหนึ่งประกอบกับ อ่า คือท่านแรกก็พระมหาลุงโลจน์ท่านที่สองคือคุณทัชกรอ่าเรียกชื่อเล่นก็ได้นะไม่ไม่จำเป็นต้องชื่อจริงนะครับเพราะว่า ก็ไม่ไม่มีอะไรก็แค่ได้จะได้รู้จักกันทักทายกันถูกท่านที่สามครับคุณ คุณสอนชัยคุณสอนชัยนี่เห็นในไลน์เป็นทนายความด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นชุดเหมือนชุดชุดชุดคลุยชุดทนายไหมหรือผมจำคนผิด แล้วท่านที่สามน้องผู้หญิง เอ็มครับ คุณรัตดานั้นจำได้ อ่าที่มากับคุณรัตดา คุณธนันนะธนันนะ อนันต์อ๋อครับครับ แล้ว คุณเหมียวนะครับคุณเหมียวคุณเหมียวนี่ก็เคยเรียนทางไลน์อยู่แล้ว อีกท่านหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็มาจากไลน์เหมือนกันใช่ไหมจากเคยเรียนเรียนทางไลน์อยู่แล้วใช่ไหมครับอ๋อ อีกน้องคนนี้ยังไม่เคยเจอ
ชื่อเมย์ค่ะมณียพัฒน์
มณียพัฒน์ ก็ก็ยังไม่เคยเรียนทางใดเลย ครั้งแรกเหมือนกัน
ครับชื่อโจ้ครับ
คุณโจ้นะคุณโจ้นี่เคยมาดูลายมือกับผมครั้งหนึ่ง สงสัยจะติดใจ หรือไม่ก็อยากพิสูจน์บางอย่าง ไม่หรอกคือจริงๆเนี่ยคือทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะ เรียนรู้ทั้งนั้น ก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนการสอนครั้งแรกเลยนะครับก็มันจะมี เรียนกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง เจ็ดครั้งก็อาจจะเป็นช่วงของ ครั้งที่ หนึ่ง ไปถึงครั้งที่เจ็ดเนี่ยคืออาจจะไม่ติดกันทุกสัปดาห์นะอาจจะเว้นอาจจะดูช่วงของความเหมาะสม อย่างสัปดาห์สัปดาห์หน้าเนี่ย ก็คงเรียนต่อ แต่หลังจากนั้นปุ๊บจะดูดูความเหมาะสมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่น่าจะเกินเดือนอ่ามีนาประมาณสักกลางกลางเดือนมีนาเนี่ยน่าจะจบ อ่าน่าจะจบหมด นะ เอาล่ะทีนี้ก็กลับเข้ามาสู่เรื่องอ่าการเรียนการสอนหลังจากรู้จากกัน พอประมาณแล้วได้แนะนำตัวกันบ้างแล้วนะครับคราวที่แล้วผมจะให้พูดคราวนี้ก็คงไม่ต้องพูด ก็คงคงอ่าทุกคนก็เดี๋ยวค่อยๆนั่นกันไป ทีนี้ว่าทุกคนเนี่ยจะมี บางคนเนี่ย ชอบถามผมว่า จะเรียนหมอดูได้ไหม จะเป็นหมอดูได้ไหม ไม่ต้องถามผมนะให้ถามตัวเอง มันมีอันนี้ผมมีเรื่องเล่าให้ฟังอยู่นิดนึง ผมเคยไปเรียนลายมือ กับอาจารย์ แล้วก็แรกๆเนี่ยก็ไปดูลายมือกับท่านก่อน ไปไปดูลายมือเสียตังค์เหมือนเป็นแขกทั่วไปเหมือนเหมือนกับคุณชื่ออะไรนะโทษที เหมือนเหมือนคุณโจ้เนี่ยผมก็อย่างนี้แหละคือไปดูไปดูเพื่อที่จะ ศึกษาว่าท่านนั้นน่ะดูยังไงพูดยังไงไปดูกับ ท่านนี้ก็ดูว่าท่านพูดยังไง ถ่ายแล้วว่ายังไง เพื่อที่จะเรียนรู้ ทีนี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งผมศรัทธาผมอยากเรียนกับท่านนี่แหละคือท่านจะดูยังไงก็แล้วแต่ก็ ว่ากันไป ตั้งใจจะถามท่านนะไปดูไปดูลายมือกับท่านสองครั้งเพื่อที่จะถามนี่แหละตั้งคำถามอยู่ในใจตั้งคำถามว่าจะถามท่านว่าผมเนี่ยจะเป็นหมอดูได้ไหม สุดท้ายผมก็ไม่กล้าถาม แล้วก็เป็น ผมก็มาคิดทีหลังว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้วที่ผมไม่ถามถ้าเกิดผมถามไปแล้วท่านตอบว่าไม่ได้ผมจะผมจะไม่เป็นคนนี้ตั้งแต่วันนั้นเลย <laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้ห้ามถามเลยว่าผมจะเป็นหมอดูได้ไหมฉันจะเป็นหมอดูได้ไหม อยู่ที่เรานะครับคือมันมีอย่างนี้ผมมีหลักให้อยู่ มีหลักให้อยู่ คือคือในทางการเรียนเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบอยู่คือ ครูอาจารย์ ตำรับตำราคือวิชาการนี่แหละกับตัวเรา ทีนี้ผมใช้อ่าผมขอใช้คำพูดนี้ว่าเป็นศรัทธาสามแล้วกัน ศรัทธาสามก็คือหนึ่งศรัทธาในในวิชาการความรู้อย่างเงี้ยเหมือนผมเอาภาพมาเนี่ย ก็คือเราจะ ก่อนที่เราจะมาเรียนลายมือเนี่ย เราก็จะศรัทธาว่า ลายมือเนี่ยเป็นศาสตร์หนึ่งที่ ที่เราอยากเรียนรู้เราอยากศึกษา นะ ทีนี้พอเราเป็นศาสตร์ที่เราศรัทธาเป็นศาสตร์ที่เราอยากเรียนรู้อยากศึกษาเนี่ยอันนี้คือเราศรัทธาในวิชาการละ อันดับแรกเราต้องศรัทธาตรงนี้ก่อน ว่าเรามีศรัทธาตรงนี้ ศรัทธาที่สองก็คือศรัทธาในครูบาอาจารย์ ก็คือเหมือนเหมือนท่านมาเลือกผมนี่แหละนะ เหมือนผมไปเลือกอาจารย์ใดๆก็แล้วแต่ก็คือผมศรัทธาเพราะว่าจริงๆมีคนสอนลายมือเยอะมาก มีคนสอนหมอดูเยอะมาก แต่เมื่อท่านศรัทธาตัดสินใจมา เลือกผมแล้วเนี่ยก็ต้องศรัทธาในตัวผม นะศรัทธาในครูบาอาจารย์ เชื่อว่าผมให้ให้ความรู้ได้เพราะผมก็เชื่อว่าท่านต้องเลือกมาแล้วแหละ อันสุดท้ายสำคัญที่สุดนะสำคัญที่สุดคือศรัทธาในตัวท่านเองนั่นแหละ ต้องเชื่อก่อนนะว่าเราทำได้ต้องเชื่อก่อนว่าเราเป็นหมอดูได้เหมือนคุณเนี่ย ไม่มีใครไม่รู้จักนี่เขาก็ศรัทธาในตัวเองไปเรียนมหาลัยก็ไม่จบ ไปทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกกับใครเขาละเพราะว่า เขาคิดว่าสิ่งที่เป็นเขาน่ะดีที่สุดแล้วก็เลยมาเริ่มต้น มาศึกษาศาสนาอะไรตรงนี้ลองไปศึกษาประวัติของท่านผู้นี้ก็น่าศึกษามากเป็นเจ้าของบริษัท Apple เนี่ย คุณสตีฟ จ็อบส์เนี่ย คำว่าศรัทธาตัวเองก็เหมือนเนี่ยเหมือนคนที่แบบพิการอย่างเงี้ย คนที่ไม่มีแขนไม่มีขาแต่เขาก็สามารถที่จะเป็นแชมป์ เป็นเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังได้นั่นคือเชื่อว่านะคือความเชื่อว่าตัวเองทำได้นี่แหละคือสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเชื่อเชื่อในตัวท่านเองนั่นแหละ มีคนจำนวนมากไปเป็น ดาราเป็นนักร้องนักแสดง แต่ว่าคนจำนวนมากเหล่านั้น ก็ถือว่าเป็นจำนวนน้อยของจำนวนที่เรียนทั้งหมดเหมือนคนไปเรียนกับครูอาจารย์ดังๆคุณมณีนุชหรือใครก็แล้วแต่ ไปเรียนสักหมื่นคนเนี่ยถามว่าจะมีสักกี่คนที่ไปเป็นนักร้องมีชื่อเสียงได้ ก็เพราะเขาเชื่อว่าเขาทำได้เขาเชื่อในตัวเขาเอง นะก็เช่นกันในขณะเดียวกันเรามามาเรียนกับผมเนี่ยก็ให้ท่านเชื่อตัวเองนั่นแหละมากที่สุดเชื่อว่าตัวท่านทำได้ แล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นจริงขึ้นมา เอาละนี่คือหลักหลักหลักแรกที่ถามว่า